ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวเกม Crazy Look อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดการแจกอั่งเปาในคลิปหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการแจกอั่งเปาเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรับนะครับ ก็สามารถมารับไปเลยนะครับ ในส่วนของช่อง RAMZA นะครับ แล้วก็ใครได้นะครับอั่งเปาในคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงิน เพื่อนำไปแจกเงินเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอนเงินไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็คือจะมาทำการถอนเงินในส่วนของตัวเหรียญนะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาในส่วนของตัวเหรียญ1ครั้งนะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาเลย พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปร่างหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นการถอนเงินขั้นต่ำประมาณ 10 บาทนะครับ ซึ่งเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 10 บาท ซึ่งตัวนี้จะเป็นประวัติการถอนเงินของผมนะครับ ผมสร้างรายได้ในแอปนี้มาทั้งหมดประมาณ 4,192 บาทนะครับ เยอะมากเลยแหละนะครับ ที่ผมสร้างรายได้มาในเกมนี้นะครับ เล่นไปวันที่ 29 นะครับ เดือนกันยานะครับ ล่าสุดเลยทุกคนเพิ่งเล่นเกม เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีเกมใหม่ขึ้นมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีเกมใหม่เพิ่มไหมนะครับสำหรับตัวเกมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอนเงินเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเพื่อน ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ตรงนี้ทันทีนะครับปึ๊บถอนออกทั้งหมดนะครับปึ๊บแล้วก็กดยืนยัน เพียงแค่นี้เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะรอแค่เข้านะครับ จะเข้าภายใน 1 นาทีถึง 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาใดก็ตามนะครับ จะเข้าภายใน 3 วันทำการ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ด้วยนะครับหวังว่าปีนี้จะครบเป้าที่ผมกำหนดไว้นะครับ ประมาณ 40,000 ซับฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่กดติดตามด้วย คลิปนี้นะครับใครที่ชอบ หรือว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้จะมีลิงก์ให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่คลิปนี้อาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าแจ้งเป้านะครับ ไปก่อนทุกคน